สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว หมอช้างแม่น ราศีคนรวยปี หกสาม งาน เงิน รักพุ่ง คลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านมาเปิดคำทำนาย จากหมอดูชื่อดัง หมอช้าง อาจารย์ทศพรศรีตุลา ซึ่งได้มาเปิดเผยคำทำนายในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ว่าจะมีถึง สาม ราศีด้วยกัน ที่ดวงดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก มีโอกาสที่ดี รายได้งามๆมารอท่านอยู่แล้วนะคะ จะมี สาม ราศีไหนบ้างนั้น ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกนะคะ ท่านที่เกิดราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีธนูเอาตัวรอดได้ ดวงดีขึ้น พ้นเคราะห์แล้วนะคะ เรื่องการทำงานก้าวหน้า ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ เปิดร้านทำธุรกิจใหม่ ทำหลายอย่าง มีโอกาสดีเข้ามา มีโครงการเข้ามา ดวงดาวที่เข้ามาเป็นดวงใหญ่ ส่งผลให้เหนื่อยขึ้น ภาระเยอะ ความเครียดก็เยอะ แต่ความสำเร็จก็เยอะตามมาด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนั้นส่งผลดี ความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสของรายได้พิเศษ เป็นราศีที่เครดิตดีด้วยนะคะ ส่วนเรื่องความรักอยู่ในจุดที่ลงตัว อะไรที่ไม่ใช่จะออกจากชีวิตคุณไป ทำบุญสาธารณประโยชน์ โรงพยาบาลโรงเรียนจะดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่สองนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ครึ่งปีหลังสำหรับการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณมีโอกาสเปลี่ยนงานกระทันหัน หรือเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นค่ะ การเงินจะค่อยๆคลี่คลาย การเงินที่เคยถูกหยิบยืมไปก็จะได้คืน และโอกาสของรายได้จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องความรักมีความลงตัว ได้สร้างครอบครัวลงหลักปักฐาน ปลายปีสามารถมีงานมงคลได้ หรืออยากมีลูก สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็สามารถมีได้เลยค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ข่าวดีดวงดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ในเรื่องของการทำงาน มีตัวช่วยอะไรที่ติดขัด ให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่ คุณจะมีตัวช่วยที่ดี มีสิ่งใหม่ๆเข้ามายอมเหนื่อย แต่ความเหนื่อยจะคุ้มค่า นำความสำเร็จมาสู่ชาวราศีกุมแน่นอนค่ะ การเงินนะคะ เงินจะไหลมาเทมา มีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องการเงิน เป็นราศีคนรวยปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ได้มาแล้วก็ต้องแบ่งเงินบริจาคเอาไว้ด้วยนะคะ จะมีทั้งโชคลาภและก็ทุกขลาภค่ะ ส่วนเรื่องความรักกลางๆนะคะ คนที่มีคู่ก็ไม่น่าห่วงอะไรค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีคนรวยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ทำนายโดยหมอช้างค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ